ตอนนี้เขาก็ได้เวลาที่จะเก็บเกี่ยว ในปี 2025 ถึงเทศกาลเก็บเกี่ยวข้าวอย่างเป็นทางการ ซึ่งข้าวผู้ขานี่ก็จังแม่นดีหลาย แก่ก่อนบ้านก่อนเมียงเขา เพราะว่านาผมมันบ่ได้ขาดน้ำ มันมีแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมเจาะไว้เพื่อการเกษตร เบื้องนาของที่อยู่ติดกันนะครับนาฝั่งนี้ของเพิ่นยังเขียวอยู่ เพิ่นทำหลาๆแต่ว่าได้ผลผลิตดีนะครับ นาเพิ่นเฮ็ดหลาๆเนี่ย เบิ่งเอารถผัวงามงาม ถือว่าโอเคของเพิ่นคือกัน แต่อันนี้ของผม เลี้ยงแล้วมื้อนี้ก็สิเอารถมาเกี่ยวหลังจากเมื่อวานนี้เกี่ยวข้าวปลูกไปแล้ว ได้ทำคลิปไว้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง อันนี้คือบรรยากาศงามๆนะครับบรรยากาศงามๆบ้านนอกบ้านนาของพวกเขาชีวิตแบบบ้านๆอยู่ในความพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงหมอกกะลงคักมื้อเนี่ยพูดล่ะ เพิ่นยังว่าฝนสิมาอีกอยู่ เนี่ยฝนสิมาบางคนก็ว่าฝนสิมาบางคนก็ว่าสิหนาวแต่มาผมเบิ่งบรรยากาศนั่นพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว หมอกยังปกคลุมอยู่นะครับผมว่าน่าจะ มีก็มีหน่อยฝนนะ และถ้าผมเกี่ยวเข่านี่เกี่ยวเสร็จแล้วตากไว้ก็คงสิบ่มีฝนมาตกหำถ้าแม่นฝนตกหำมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่จืดเนี่ยเข่างามนะครับเข่าอ่ะ ถือว่าโอเค ข้าวพันธุ์นี่ผมเคยเว้าทำคลิปไปแล้วนะครับ ว่าเป็นข้าวพันธุ์น่าน85แต่ว่าพอเอามาปลูกนี่มันผสมกับคำที่เพื่อนพูดโฆษณานะครับ มันเป็นข้าวคอนโดเนี่ยข้าวคอนโดเพื่อนว่าข้าวกลางกลางสูงกลางกลางต่ำว่าท่านเพื่อนว่าที่เพื่อนเอามา เว้าให้ ชาวเกษตรกร ซื้อมาปลูกนะครับเนาะ ผมก็ แม่บ้านผมมาละเพื่อนก็อยากเอาเพื่อนก็เอาก็บ่ได้ห้ามบ่ได้นั่นเพื่อนอยากเอาอันใดมากะตามใจอย่างเดียวผมอ่ะ ไม่ขัดใจเมีย ขัดใจกะคือเก่า เฮากะ บ่อันนั้นคือเก่าทางที่ดีบ่ต้องขัด ปล่อยให้เพื่อนเฮ็ดไปปล่อยให้เพื่อนทำไป เบิ่งหวงกะงามเด้ หวงแต่ละหวงถือว่างามนะครับแต่ละหวงนี่ถือว่าโอเคเลยป่ะเบิ่งเอารถท่านผู้ชมเอ้ยเขาอ่ะ งามนะครับเขางามอยู่ คาดว่าปีนี้ก็ สิได้หลายบ่เนี่ยสำหรับทุ่งนี้ทั้งหมด มัน3 ไร่นะครับตรงนี้3 ไร่ ได้80กว่ากระสอบนะครับปีกายเนี่ย ปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้ ผมคาดไว้ว่า น่าจะ เกิน80ถ้าเบิ่งว่ามันสิได้บ่ที่พยายามทำให้มันได้100กระสอบ ในพื้นที่3 ไร่นะ3 ไร่กับข้างบนอีกนะครับกับข้างบนอีกถ้านับรวมกันมันสิได้บ่ มันสิเกิน80สอบบ่ปีเนี่ย80สอบนี่ก็กินลงไปพี่น้องเอ้ยกินลงไปฮอดได้เอาไปขายพุ่นละแต่ว่าราคาเข้ากับเพื่อนว่าโอ้ยมาที่ตกต่ำที่ภูเขาก็ได้ พี่น้องเอ้ย บ่เห็นใจเกษตรกรผู้เพิ่นเฮ็ด ทั้งที่ชาวนานี่เป็นกระดูกสันหลังของชาตินะท่านผู้ชม ความเดือดร้อนความ อันนั้นของประชาชนของชาวนานี่ ก็ถือว่า ค้ำจุนเศรษฐกิจของประเทศนะครับสำหรับชาวนาเนี่ยชาวนาไทยปลูกข้าวให้ คนทั้งโลกได้อยู่ได้กินกับบ่แม่นว่าแต่ข้าวไทยดอกข้าวประเทศอื่นก็มีคือกัน แต่ข้าวนี่มันเป็นพืชเศรษฐกิจที่ค้ำชูประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับ แต่ทุกวันนี้ราคากลับตกต่ำ ปุ๋ยแพง ค่าแรงแพง ค่ารถแพง ล้วนแล้วตั้งแต่มีแต่แนวแพงๆนะครับ สูบน้ำใส่ข้าว น้ำมันก็แพง ยังดีที่ผมมีแผงโซลาร์เซลล์พุ่น แต่ว่าอยากให้มันไวผมก็ได้เอาซื้อน้ำมันมาสูบเคียงลงคือเก่านั่นแหละ เอา สำหรับคลิปนี้กะพาทุกคนมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนามาเบิ่งข้าวในปีนี้ มื้อนี้ก็สิเอารถมาเกี่ยว และรถเกี่ยวเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ผมสิถ่ายทำคลิปให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ อ้ายวีระคนชัยภูมิ สวัสดีครับผม